ทีมงานไล่ติ่งเขาคือชั่วแต่ว่าอาจารย์บ่ฮ้อนมือบ่เนาะทีมงานไล่ติ่งเขา
ขาดผมเนี่ยสองคน
โอ
ก็ติดกันหาขาบ่ได้นะฮะใช่ใช่
เค ทีมงานไลติ้ง
ก็ลูกสาวเรานั่น
อาจารย์ไว้ว่าเดี๋ยวผมถือซอย
เดี๋ยวมันยังก็ยังดอก
ทีมงานไลติ้ง
มันนักดอก บอกแล้วทีมงานไลติ้ง
นั่นนะครับ ทีมงานติ่งไหล
ต้องออกมาดีครับ
ครับ เอา
พอ
นี่เด้อพี่น้องผู้ใดบ่เห็นนักข่าว พุ่นน่ะ
สุดยอด
อันนี้ก็นักข่าวนักคือกันพุ่น ผู้ใดว่านักข่าวปลอมมาปลอมจังได๋เอาบัตรนักข่าวมาโซ่เนี่ยนะ
แมน
ดึกใส่หน้าผากจังว่าเด้
นักข่าวทิพย์ใส่เลย
แม่น
เพิ่งมานักข่าวทิพย์ใส่ละ
อันนี้ช่องวันอันนี้ช่องใดบ่เนี่ยพุ่นน่ะ
นั่นแหละ
โมโน่พุ่นน่ะเบิ่ง
โมโนทิพย์
ไม้ในบ่หยังพุ่นน่ะ
วัน
ไม่ยังไม่มอง
คุณน่ะ
เบิ่งไม้น่ะได้เหน็บเอาหอยซอกพร้อมเนาะ
ถือ โจไม่หน่อย แล้วก็ถามว่าเราทิพย์ครับ
พุ่น
แต่บ้านจะจิ
ง่าย
ว่าไม่ยังว่าไม่ยัง
แม่น ผู้ใดว่าบ่มีนักข่าวมาเบิ่งเด้อนี่
มี โปรเจกต์ไปเวียงจันทร์ครับ รอประสานครับ
โปรเจกต์แบบอเมริกาก็มีครับว่าแต่มีค่าเครื่องบิน
รอแม่ใช่ไหม
คำปันคนขับเกวียนเห็นไหม
สงสารครับขอ
ไม่ใช่เนาะซ่องใหญ่นี่เนาะซ่องหลักนี่
ให้เรา
ซ่องหลัก
ซ่องหลักนี่
เราเห็นได้ซ่องหลัก
ช่องรักอะไร
เอาน่ะซ่องหลักนี่
ช่องรักมีนาทีปลุกนักร้องมาร้องเพลง
ซ่องหลักพุ่นน่ะ ซ่องหลักนี่น่ะหลักเสาหลักรั้ว
มีนาทีปลุกนักร้องมาร้องเพลงช่องรักเลย
แม่นผู้ นี่มากวดได้
เดี๋ยวไปผมไปดินเขาเดี๋ยวเด้อ
ซ่องหลัก
เดี๋ยวไปดินเขาเดี๋ยว ตอนนี้
พี่ยา แม่นเบิ่งซ่องหลักได้บุญพี่ใหญ่ต้นบุญพุ่น
ตอนนี้ดูต้นหลัก
จะคนละช่องรักนะ
ใช่พี่น็อตใส่ดูถ่ายต้น
แม่น
เอาถ่ายคลิป
ช่องหลักให้หน่อยช่องหลักผมถ่ายดู
เอาวันเรตติ้งนี่ช่องไหนคนเยอะเอาช่องไหนคนเยอะ
อันนี้ก็ถ่ายคลิปเหมือนกันช่องน็อต
สักข้าว300
300
พูน ซ่องใหญ่พุ่นน่ะ
โอ้ช่องคำลาบ่นะช่องใหญ่พุ่นน่ะ
ซ่องใหญ่พุ่นน่ะ
มา
อันนี้อันนั้นซ่องต่างประเทศนั่นน่ะ
เออไปอยู่ช่องต่างประเทศมาเบิ่งช่องประเทศไทยข่อยนี่
ซ่องต่างประเทศ ซ่องต่างประเทศ ลูกครึ่งบ่จ้าโดย เบิ่งอันเบิ่งนักข่าวคนละบ่ฟิตเปี้ยเลยบ่
หน้าแดงนักข่าวหน้าแดงแล้วนักข่าวน่ะหน้าแดงแล้วนักข่าว
นักข่าวอัน
นักข่าวแล้ว
อิมพอร์ต
มาจากสปป.ลาวเด้อซ่องต่าง มาแล้วครับมาแล้วครับคุณแม่มาแล้วเด้อพี่น้องครับเอาว่าคุณแม่มา
แม่มายัง
กล้องทุกอันอันไป
แล้วครับ กล้องยุคครับ
โฟกัสไปทางคุณแม
ครั่บตบมือให้คุณแม่นะครับ
จะไม่คุณแม่สวยมากคุณแม่ชุดนี้สวยมากเลย
สวัสดีครับโอ้คุณแม่วันนี้มาสุดแบบสีบานเย็น อยู่ต้องตอนเขียนอยู่แปะไปเอาพี่น้องครับนักข่าว
ระวังจับแม่ลูก
เงียบแต่ที่ห้อง
นั่ง ครับนั่งระวังไอ้เก้าอี้เด้อ
มัน
ไอ้
บ่เสมอกันนี่แม่
น็อตอันเพิ่มพี่ปอนี่เด้อ ผู้พัน
ครับ
เพิ่
โอ้ไป
ไป
นบวชอยู่
แบกกาวข้างหลัง
ทีมงานเฮาเนี่ย
นายทุนไปนายทุน
เพิ่มรถเพิ่มเขารถ
ไฟโอเคไหมครับไฟโอเคไหม โอ้เดี๋ยวมาประเด็นไฟก่อนไฟเบื้องหลังกันนะ
ที่จริงนึกว่าก็ไปยืนอยู่หลังนี้ผู้ใดสิถือกล้องให้ข่อย
ไฟ
เจ้าบ่ไปยืน
มันต้องไปสองทางไหม
อืม ปล่อยแม่กับพ่อกับพี่ใหญ่บ่โลด
แล้วก็มีจากมหาลัยขอนแก่น
มันก็สะดวกที่มือเลยมันปรับ
พ่อแม่
แม่นสุดยอดอาจารย์ครับ
ไฟเลยเนาะ
มีโปรเจกต์ใหญ่ที่จะต้องไปฟังนครเวียงจันทน์ค่ะ ก็บ่แม่นเรื่องแปลกที่น้องคำหล้าได้มาฮ้องเพลงแล้วมาถือเป็นการคือแบบเตรียมงานซ้อมไว้
แม่นแม่นเหยียบไว้อยู่เหยียบไว้อยู่
ครับ
ปวดเมีย
ที่จีบปะวะ
ไหวนะถือไหวไหม
ทีวีบ่ทิพย์จันทร์ทีวีจกตา
อัดช่วยถือไหวปะ เดี๋ยวเราให้อัดช่วยถือ สักสองไม้ก็ได้เออ
จะถ่ายเบื้องหลังนะครับความจริง
วางกล่องก็ได้เออวางกล่องไว้
ใต้เบื้องหลังนะ
นัดไลฟ์สดเหรอ
เอาถามแม่ก่อนใช่ไหมคะ
อ่ะ
เอาแม่ก่อนค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวอัดไม้มันบังกันเนาะ
ไฟโอเคไหมบอกให้นะครับ
ไม่ ขึ้นพี่มินเอาขึ้นหน่อยค่ะ
โอเค
ขออนุญาตให้พี่น้องแป๊บนึง
ไอ้คำผานเอาเก้าอี้ไหม
เรื่องราวอะ คือแม่จะย้อนก่อนเนาะ หลายปีที่ผ่านมาหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร ได้ ไปคอนเสิร์ตวงใหญ่ หมอลำเสียงอีสานที่ไปสปป.ลาวของเราแล้วก็ได้ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม น้องคำหล้ามารอบนี้ก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมคือกันค่ะมีโครงการโปรเจกต์ใหญ่ระหว่างสองประเทศ ประเทศไทยและก็สปป.ลาวของเราโดยวัฒนธรรมได้จัดขึ้นหลักการมหาวิทยาลัยขอนแก่นมข.ขอนแก่นค่ะซึ่งเราก็เตรียมงานคือกันที่สิไปฟังนครเวียงจันทน์ไปสปป.ลาวดีใจแฮงที่น้องคำหล้ามาเนี่ยความหมายคือก็เป็นการได้ซ้อม ได้เตรียมงาน
ทำไมต้องเป็นน้องคำล่าเลย
ครับอยู่ด้านหลังเวที
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นน้องเขาอ่ะ
ครับกำลังสัมภาษณ์อยู่สัมภาษณ์อยู่ครับ
ทำไมต้องเป็นน้องคำล่าเพราะว่าน้องคำล่า ช่วงที่แม่ได้รู้จักกับน้อง
มาหลังเวทีเลยครับกำลัง
ก็เพราะส่องแอบส่อง
เออ
ช่องเพจของน้องอ่ะ YouTube ของน้องอย่างนี้น้องมีเพลงใหม่ ที่ กำลังแจ้งเกิดก็แจ้งเกิดหรือแจ้งตายนี่แล้วแต่ FC นะ ค่ะเป็นเพลงใหม่กอดใจให้ลาแน่หอบฝันข้ามโขงมันเป็นเรื่องราวของถนนคนล่าฝันคือมันไม่มีวันสิ้นสุดแม่ก็อยากให้โอกาสน้อง ค่ะ
อนาคตจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกันไหมคะแม่
แม่ว่ามีโอกาสแน่นอนค่ะมีโอกาสแน่นอน
มาเลยครับ
ค่ะเพราะว่าน้องก็เป็นคนช่างคิดช่างฝันแล้วก็ในความรู้สึกของแม่แม่คิดย้อนอดีตกลับไปที่แม่เป็นเด็กน้อยสมัยก่อนค่ะคือเราอยากจะช่วยเป็นฝันของเด็กคนหนึ่งก็จึงให้โอกาสน้อง
มาตรงนี้ โอเคไป
เป็นยังไงบ้างคะจากที่เราเป็นศิลปินน้องใหม่ที่ได้ถูกรับเชิญมาในวันนี้รู้สึกยังไง
เริ่มเนี้ย ไม่ไปอะไร
ก่อนอื่นน้องคำลาก็ขอบใจ
เอาไป
ใจที่เราเป็นโอกาส สำหรับคนลาว
ไม่
คนหนึ่งที่ก้าวเข้ามา เป็นศิลปินของช่อง แล้วก็ได้ให้โอกาสหลาเพื่อ ขอบคุณหลายๆแฟนคลับแฟนเพลง กำลังร่วม แล้วได้ยินข่าวว่าเราเพิ่งปล่อยซิงเกิลเพลง กอดใจให้ล่าแหน่เนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงบ้างคะอยากจะฝากอะไรไปถึงคนที่เขาเป็น FC เราไหม เพลงนี้ก่อนอื่นลาก็ขอขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลกแล้วก็ FC พี่น้องเป็นเพลงของน้องพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวไทยค่ะ ดีใจหลาย แล้วในอนาคตเราจะมีการปล่อยซิงเกิลเพลงอะไร กำลังเตรียมอยู่กับมีอีกหนึ่งผลงานเพลงใหม่กับพลังแฟนคลับแฟนเพลงคือกันของแม่คือกัน ผลงานเพลงอยากกอด มีที่มาที่ไปยังไงคะ ก็คือมันเป็นเพลงสไตล์แบบ ฟังด้านหน้าเวทีหมอลำจังซี้นะโดย สไตล์แบบว่าจังหวะ วัยรุ่นแหน่ โดยก็เริ่มอยู่ในอายุที่แบบว่าวัยรุ่นแล้วก็เลย มาลองเพลงเปลี่ยนสไตล์เบิ่ง อยากจะฝาก เพลงไหมคะ โดยการก่อนอื่นลาก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยแฟนคลับแฟนเพลง ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่นำแหน่เด้อค่ะฝากช่วยเชียร์ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหลานทางสะหวันนะเขตหรือว่าทางสปป.ลาว
เอาละครับ ก็ได้ทำการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ของน้องคำหล้านะครับกับแม่คุณแม่นกน้อยนะครับ เนาะเอานะครับพี่น้องเพื่อการการันตีเด้อเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ทีหลังส่วนคลิปนี้ครับนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อน
แม่นกน้อยประมาณ2-3
นะครับเนาะ
รอบแล้วค่ะแต่น้องยังไม่แข็งแรง
สบายดีพี่น้องโดยครับ
แม่อยากบอก FC แฟนเพลง
ทักทายสบายดี